วิธีการเล่นบทบาทนางเอกนางเอก อย่างนางสงกรานต์ในเกม Dying Message หรือเบาะแสมรณะ บทบาทนางสงกรานต์เป็นสมาชิกของทีมชาวบ้าน แต่มีเป้าหมายที่แหวกแนวสุดๆ โดยความสามารถของนางสงกรานต์คือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีชาวบ้าน คนใดถูกโหวตออกจากเกม ตลอดทั้งเกมได้สำเร็จ
Five minutes later.
เมื่อไม่มีใครถูกโหวตออกจากเกมเลยตลอดทั้งเกม นางสงกรานต์จะกลายเป็นผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว หากมีชาวบ้านคนใดถูกโหวตออกไป แม้แต่คนเดียว ต่อให้ท้ายที่สุดทีมชาวบ้านจะชนะ นางสงกรานต์จะไม่ได้รับชัยชนะไปด้วย และนี่คือบทบาทนางสงกรานต์ที่จะมาเพิ่มความปั่นป่วน เพราะเป้าหมายของคุณคือการหยุดยั้งการโหวตทั้งหมด เพื่อคว้าชัยชนะเพียงผู้เดียวเท่านั้น ซึ่งบทบาทนี้เป็น promo card จะอยู่ในเกม Dying Message หรือเบาะแสมรณะ ส่วนบทบาทต่อไปจะเป็นบทบาทอะไร กดติดตามไว้ครับ แล้วเจอกัน